กิจกรรมที่จังหวัดภูเก็ตต้องบอกว่าน้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษาน่ารักและก็ได้รับความชื่นชมนะครับโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาการทั้งในระดับประเทศและก็นานาชาติสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดภูเก็ตและก็ประเทศไทยครับ ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนางสาวกิรณาโนนสินชัยรองศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ตมอบรางวัลให้กับนายธีระวรรณพิรมรักนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาเนื่องจากทำคะแนนสูงสุดใน หกสิบ คนแรกติดอันดับหนึ่งในสามจากการเข้าร่วมการแข่งขัน เอ็น ซี เอส เอส College ซึ่งเป็นรายการแข่งขันโปรแกรมรุ่น ซีเนียร์นะครับนับว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญของประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับโดยใช้เวลาในการแข่งขันทั้งสิ้น ห้า สัปดาห์มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันหลักหมื่นนะครับจากทั่วโลกครับ
และยังได้มอบรางวัลแก่เด็กชายวันศุกร์ ณ ตะกั่วทุ่งนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาในโอกาสได้รับรางวัล World Champion จากการแข่งขันทางคณิตศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ในภูมิภาคเอเชียโดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า สามหมื่นห้าพัน คนจาก สามสิบ ประเทศทั่วโลก นอกจากนี้ได้มอบรางวัลแก่นักเรียนโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาประเภททีมจำนวน สาม รางวัลและมอบรางวัลชมรมวัฒนธรรมส่งเสริมเด็กและเยาวชนต้นแบบเข้ารับเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติที่ระลึกรางวัลต้นกล้าเสมาคุณาธรจำนวน เจ็ด ราย